เด็กๆกำลังแต่งตัวค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เด็กครับเป็นเพื่อนกันทั้งสี่คนเลย
เพื่อนกันทั้งสี่คน เออ ไม่ห้าเหรอครับลูก อยู่ในนี้ห้านะ
ห้า
เออ เพื่อนกันทั้งหมด <laughs> คนที่ห้าวันวัน
อยากเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ เป็นเพื่อนกันไหมล่ะ
<laughs> เพื่อนกันทั้งห้าคนกังฟูบอก คนที่ห้าแบบเออต้องดีใจนะไม่มาวันนี้เป็นเพื่อนกันเนี่ยดีใจนะ
ชอบอยู่คนเดียว
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้ากัน พี่เขตเสร็จละเสร็จกำลังนั่งรอ ซ้อมเพลงใหม่ครับโอ้ย <laughs> คนล่วงป้าอีหลาตาหาแค่ บ๊ายบายสู้ๆนะคะ พี่จ๋าสู้ๆโอ้ยหล่อ
พระเอกนางเอกบางส่วนในค่ำคืนนี้กันแล้วกันครับ
อ้วนจะมามีวางยาวางยาความรัก
เอาช่วงนี้ครับพี่น้องพูดการเสียเวลาครับความสุขในช่วงนี้ครับ
มาให้กำลังใจเพื่อน รอเลยครับ ใครแต่งให้ครับ พี่มาร์คครับ นี่ล่ะอากาศอากาศดีป่ะลูก
โอ้ กี่องศา
ไม่รู้ รู้แต่ว่าแม่ไปนอนรีสอร์ท เพราะมันอยู่ใกล้
บ้านขอคำตำบลขอใหญ่
เราคือเอเรียน
อำเภอเขแก้ว จังหวัดอุดรธานี
เรามาเยี่ยมมนุษย์
เบอร์โทรศัพท์ติดต่องาน
เราคือมนางต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาว
ศูนย์เก้าหกเก้าหกเก้าแปดเก้าห้าห้า ศูนย์เก้าหก เก้าหกเก้าแปดเก้าห้าห้า
<laughs> ความร้อน
พร้อมกับผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ระบบเสียงจากบนซาวสองพันแปดระบบแสงสีจากยามาสเตอร์ดีไซน์
ทำให้เรา ร้อนมากย่าก็ร้อน
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณพร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโลกตวงเซโรเรต ที พี เอส โปรโมชั่น
พออยู่เต็นท์เขาก็เลยมาลักอยู่
หาเห็น ได้แล้วใช่ไหม เหยียบไงายล้าง โอ๊ย มันยังคือกระสวกกระสากแต่อะไรคะ ว้าวขอบคุณครับว้าวมนุษย์
เอาเกลือไปคืนยากก่อน
โอ้ย ครับ หนู วันนี้ดินมันเป็นอย่างเงี้ย
กำลังหาว
มามี่ไม่ไหวเลย ไม่ชอบ
เขาบอกว่าให้ทำตัวติดดินมาไม่กิ้งสิคะ
<laughs> ให้หลาเลยกิ้ง
เนี่ย
เสียง
กินอะไรคะ
เอจีค่ะ
เคเอฟซี ค่ะ กินลูกกิน
ส่งมาหน้า หากยิ้มจากฝั่งเธอที่รัก ทั้งเงินกว้างนี้ก็หาอยากมีเช้าที่แต่